สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จะเจอกันอีกครั้งมาสายนิดนึง เพิ่งลงจากเวทีทาง YouTube ตะกี้นี่เองเนาะวันนี้ มาในหัวข้อ นิยามเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมคะนิยามเปลี่ยนชีวิตนะอาจจะแต่งตัวแบบสบายๆหน่อยเนาะกำลังจะกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆก็กลับใกล้หมดแล้วเหลือคนนึงบอกว่าเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนโค้ชน้อยก่อนนะเดี๋ยวโค้ชน้อยไลฟ์จบแล้วค่อยกลับกันอะไรอย่างนี้ นะคะ เพราะว่าการไฟฟ้าเขาจะมาตรวจไฟฟ้าอยู่ที่ทำงานนะโค้ชน้อยก็เลยต้องเลิกงานครึ่งวันนะคะ เพราะว่าอยู่ได้ก็ไม่มีไฟฟ้าเนาะมันก็มืดเนาะแล้วก็เปิดคอมก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะรีบไลฟ์เลย เดี๋ยวการไฟฟ้าเขาจะมาแล้วนะคะ วันนี้ อาจจะไม่ได้แชร์ตัวเองนะคะ ก็มาแบบเร็วๆนะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์โค้ชน้อยก็ปิดแล้วนะคะ ก็วันนี้มาในหัวข้อนะคะคำนิยามเปลี่ยนชีวิตนะคะคำนิยามเปลี่ยนชีวิต เห็นกดไลค์มาคนหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าใครก็คอมเมนต์ได้นะคะ เสียงโค้ชน้อยชัดหรือเปล่าหรือว่า ตั้งกล้องพอดีไหมนะคะ ก็ไม่ได้ดูในคอมนะ แต่ดูในโทรศัพท์ก็โออยู่นะคะ สวัสดีคน1 ล้านคนนะ เดี๋ยวโค้ชน้อยจะเริ่มเลยนะคะคำนิยามเปลี่ยนชีวิตคืออะไรนะคะ สังเกตไหมสังเกตดูตัวเองไหมคะว่า ทุกวันนี้ ตัวเองให้คำนิยามกับตัวเองยังไง รู้ไหมคะว่าคำนิยามที่เราให้กับตัวเรานี่แหละ คือ อนาคตของเรา นะคะ เคยบอกกับตัวเองไหมคะว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่สวย ฉันเป็นคนไม่เอาไหน นะเคยไหมคะ เคยให้คำนิยามกับตัวเองแบบนี้ไหม โค้ชน้อยเคยให้เนาะเมื่อก่อนแต่ว่า สวัสดีน้องเอนะคะ น้องเอเสียงพี่ชัดไหม นะคะ น้องเอถึงบ้านแล้วใช่ไหมแต่พี่ยังไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ไลฟ์จบไลฟ์สดก่อนนะ เดี๋ยวกลับเนาะเพื่อนๆเขากลับถึงบ้านจนเขาไปกดไลค์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ให้คำนิยามกับตัวเรายังไง เพราะว่าทุกครั้งที่เราให้คำนิยามอะรู้ไหมคะว่าจิตใต้สำนึกของเราอะ มันจะนึกตามเราเลยนะว่าเราเป็นแบบนั้นอะ เราเป็นแบบนั้นถ้าโค้ชน้อยให้คำนิยามกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ จิตใต้สำนึกเขาก็จะบอกว่าเธอมันไม่เก่งนะงั้นเธอไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ไม่เก่งอยู่แล้วอะจะทำอะไร ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะครูพี่ก้อยนะคะไปส่งของกลับมาหรือยังเนาะแต่แรกว่าจะไปไลฟ์ข้างนอก แต่ เดี๋ยวไฟยังไม่ดับนั่งไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แต่เพื่อนๆเขากลับบ้านแล้วเนาะ <coughs> นะคะ ถ้าเราให้คำนิยามกับตัวเราว่าฉันมันไม่เก่งอะ เนาะ มันก็จิตใต้สำนึกก็จะบอกว่าไม่เก่งงั้นเธอก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเธอไม่เก่งใช่ไหมแต่พอเราให้คำนิยามกับตัวเราว่าฉันมันโคตรเก่ง ฉันก็โคตรเก่งฉันโคตรแบบ เก่งเรื่องวิดีโออ่ะโค้ชน้อยเธอเก่งเรื่องวิดีโออะไรแบบนี้พอให้คำนิยามกับตัวเองแบบนี้ใช่ไหมจิตใต้สำนึกมันก็จะบอกว่า เธอเก่งนะเธอแบบเก่งเรื่องวิดีโอนะงั้นเธอไปค้นหาวิธีการทำวิดีโอยังไงให้สวยการทำวิดีโอยังไงให้เก่ง มันก็จะทำให้เราแบบมีความกระตือรือร้นนะคะยังไม่ได้ออกไปค่ะกำลังเตรียมค่ะนะคะมันทำให้เรากระตือรือร้นนะคะแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้มากขึ้น เนาะสังเกตดูตัวเองเลยนะอยากเป็นแบบไหนอยากเป็นคนสำเร็จด้านไหนนะคะโค้ชน้อย คุณจะไปเรียนรู้มาจากไหนเยอะแยะมากมายคุณก็ไม่สำเร็จได้ ถ้าคุณไม่ให้คำนิยามกับตัวเอง ที่ มีพลัง คุณต้องเปลี่ยนคำนิยามกับตัวเองนะคะอย่างเช่นว่าถ้าให้คำนิยามว่าฉันมันไม่สวย ฉันมันเป็นคนไม่สวย ไม่สวยอ่ะก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องแบบดูแลตัวเอง จิตใต้สำนึกก็บอกว่าไม่ต้องดูแลตัวเองเพราะยังไงเธอก็ไม่สวยอยู่แล้ว นะคะแต่พอเราให้คำนิยามกับตัวเองว่าฉันสวยนะฉันดูกระจกทีไรฉันน่ะโคตรสวยเลยอ่ะฉันเป็นผู้หญิงที่สวยฉันเป็นผู้หญิงที่ผิวดีอะไรแบบนี้ให้คำนิยามกับตัวเองแบบนี้มันจะมีความรู้สึกว่า ถ้าอยากสวยอ่ะ ต้องทำอะไรบ้าง ฉันต้องดูแลฉันต้องดื่มน้ำเยอะๆฉันต้องดื่มน้ำวันละ8แก้วสิ่งแรกเลยเราก็ต้องดื่มน้ำวันละ8แก้ว ฉันต้องแบบ อะไรนะดูแลผิวพรรณให้มากขึ้นต้องนอนหลับให้เพียงพอ มันก็จะทำให้เราแบบ มันจะมีคำใบ้ให้เราอ่ะต้องได้ทำอ่ะ มันจะมีคำใบ้เข้ามา แต่ถ้าเราบอกว่าเราอ่ะไม่สวยอ่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายอ่ะนะคะเราก็ต้องไม่ต้องดูแลตัวเองมากมายเนาะ เราต้องให้คำนิยามกับตัวเองสวยรวยเก่งใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก้อย สวยรวยเก่งแล้วสวยรวยเก่งมันต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมพอเราให้คำนิยามกับตัวเองปุ๊บ มันก็จะมีคำใบ้เข้ามานะคะก็ฝากไว้นิดนึงนะคะก็คือถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่สามารถสำเร็จได้ลองเปลี่ยนคำนิยามที่จะให้กับตัวเองนะคะลองให้คำนิยามกับตัวเองที่ดี ลองเปลี่ยนคำนิยามให้กับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันจนนะคะฉันจนฉันเป็นคนที่ไม่เอาไหนฉันไม่เก่งนะคะให้คำนิยามกับตัวเองมาครึ่งชีวิตแล้วเราลองเปลี่ยนคำนิยามกับตัวเองดูใหม่เนาะเพราะว่า แค่คำนิยามอ่ะมันก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้มันดีขึ้นยิ่งถ้าเราพูดคำนิยามที่เป็นบวกๆกับตัวเองทุกๆวันนะคะมันจะทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นทุกวันและมันทำให้เรา มันจะมีคำใบ้อ่ะมันจะมีคำใบ้อ่ะ มาทำให้เราแบบ ได้ลงมือทำอ่ะ นะคะแล้วมันก็จะทำให้เราสำเร็จได้นั่นเองเนาะนะคะก็ฝากไว้นิดนึงนะคะฉันสวย <laughs> ฉันรวยสวยเก่งดีนะคะใช่ค่ะคนน้อยจะให้คำนิยามกับตัวเองคือ คนน้อยเป็นลูกที่กตัญญูนะคะคนน้อยเป็นลูกที่กตัญญูคนน้อยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่สวยเป็นคนที่รวยคือแบบ อันไหนดีอะคนน้อยก็จะบอกกับตัวเองนะแต่คำที่คนน้อยพูดกับตัวเองทุกวันก็คือคนน้อยเป็นคนที่กตัญญูนะเป็นลูกที่กตัญญูรู้คุณเป็นคนที่กตัญญูกับทุกสิ่งทุกอย่างกตัญญูกับ โลกออนไลน์กตัญญูกับเพื่อนๆทุกคนอะไรแบบนี้นะคะคนน้อยก็จะบอกหมดนะคะก็ทุกครั้งที่คนน้อยได้รับจากการ ได้รับอะไรนะ ไม่ว่าจะไปซื้อของอยู่ร้านค้าไม่ว่าจะไปไหนมาไหนสิ่งคนน้อยจะพูดเป็นประจำทุกวันเลยก็คือ ขอบคุณนะคะคนน้อยจะมีความสำนึกรู้คุณเพราะว่า คนน้อยบอกกับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่กตัญญูดังนั้นคนที่จะเป็นคนที่จะกตัญญูได้มันต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมพอเราให้คำนิยามกับตัวเองมาปุ๊บมันก็จะมี คำใบ้เข้ามาแล้วล่ะถ้าเธออยากเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ เธอต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะมันก็จะมีคำใบ้เข้ามานะคะถ้าอยากเป็นคนสำเร็จนะถ้าอยากเป็นคนที่แบบ อยากเป็นแบบไหนอะเนาะพูดง่ายๆเลยอยากเป็นแบบไหนเราก็ต้องให้คำนิยามกับตัวเองแบบนั้นนะไม่ใช่ว่าอยากเป็นคนสำเร็จแต่ให้คำนิยามกับตัวเองว่าเป็นคนที่ไม่เอาไหนอย่างนี้มันก็ไม่สอดคล้องกันเราต้องให้คำนิยามที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราอยากจะได้นะคะสวัสดีครูพี่ตุ๊กตาสวัสดีนะปูสวัสดีอาจารย์แนทนะคะเจอกันอีกแล้ว <laughs> ตะกี้เพิ่งลงเวทีกับอาจารย์แนทนะคะแล้วก็พี่ก้อยเนาะนะคะขอบคุณนะคะคือ3คนนี้แบบ ทุกไลฟ์เลยนะคะพี่ก้อยกับอาจารย์แนทคือแบบ เป็นคนหนึ่งแหละที่คนน้อยจะต้อง ตอบแทนบุญคุณนะคะคนน้อยแบบ สำนึกรู้คุณตลอดนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ติดตามคนน้อยทั้งหน้าแฟนเพจทั้ง YouTube แล้วก็พี่ก้อยก็จะติดตามคนน้อยตลอดให้กำลังใจคนน้อยตลอดและทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์ก็คือผู้มีพระคุณนั่นเองนะคะคนน้อยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ไม่มากนะคะวันนี้มาแบบสั้นๆนะสั้นจริงๆนะคะก็ คือ อยากที่จะเป็นคนสำเร็จนะคะเราก็ต้องให้คำนิยามกับตัวเองเนาะ ขอบคุณนะพี่ตุ๊กตาเป็นคนสวยรวยเก่งมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะก็เป็นคำนิยามที่แบบปลุกพลังให้กับตัวเองเนาะก็ในเมื่อพี่ตุ๊กตาเป็นคนสวยแล้วใช่ไหมคะเป็นคนสวยให้คำนิยามกับตัวเองว่าเป็นคนสวยมันก็จะมีคำใบ้มาแหละ เป็นคนสวยต้องดูแลสุขภาพยังไงเป็นคนสวยต้องทำยังไงนะคะพอเราให้คำนิยามว่า เราเป็นคนสวยปุ๊บเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นคนโทรมเด็ดขาดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราให้คำนิยามว่าเราเป็นคนที่ไม่สวยใช่ไหมเราเป็นคนที่ขี้เหร่ปุ๊บเราก็จะไม่แต่งหน้านะคะอยู่บ้านก็จะใส่ผ้าถุง ใส่หมักกะแลงนะคะหมักกะแลงภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะ เสื้อกั๊ก <laughs> ไม่รู้จักภาษาไทยนะรู้จักแต่ภาษาอีสานนะมักกะแหล่งอะไรเงี้ยนะคะแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบใส่สบายใช่ไหมแต่ถ้าเราจะไปข้างนอกเราก็ต้องมีการแต่งตัวนะคะเราต้องมีการแต่งตัวต้องดูแลสุขภาพที่สำคัญอยากเป็นคนสวยเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพออะไรแบบนี้เนาะ ไปข้างนอกมาจ้าเพิ่งมาถึงบ้านวันนี้หยุดเนาะนะคะยินดีด้วยนะคะวันนี้โชคดีนะคะได้มีเวลาหยุดเนาะคนน้อยก็จะหยุดเหมือนกันนะคะโชคดีเหมือนกันที่ ไฟฟ้าจะดับที่ทำงานนะคนน้อยก็ต้องได้กลับบ้านนะคะไปดูวันนี้นะจะไปเซอร์ไพรส์น้องคุณ เพราะว่าน้องคุณจะพูดทุกวันเลยว่า น้องคุณไม่มีแม่คนอื่นเขามีแม่ไปรับน้องคุณแต่น้องคุณอะไม่มีแม่ เมื่อไหร่คุณแม่จะออกจากงานมารับน้องคุณอะไรอย่างนี้นะคะเป็นความฝันของเขาเลยวันนี้คนน้อยได้ออกครึ่งวันเนาะเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์น้องคุณแต่ไม่บอกเขาไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่อยากให้เขารอไงนะคะก็ จะไปเซอร์ไพรส์นะคะเดี๋ยวไปดูอยากถ่ายคลิปตอนน้องคุณมีความสุขจังนะเดี๋ยวดูโทรศัพท์ตัวเองก่อนนะเดี๋ยวดูด้วยว่าเป็นยังไงถ้าสามารถถ่ายคลิปได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าน้องคุณดีใจขนาดไหนเนาะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ก้อยนะคะ น้องคุณสะกดจิตตัวเอง <laughs> นะคะเสื้อหมากกะแหลงนะภาษาไทยเขาเรียกอะไรพี่ตุ๊กตาเสื้อหมากกะแหลงเนี่ย รู้แต่ภาษาอีสานนะ ถ้าเป็นภาษาสวยเขาก็เรียกว่า อะไรนะฮับตะยอง <laughs> เสื้อคอกระเช้าเออใช่ใช่ใช่เสื้อคอกระเช้านะ ภาษาสวยเขาเรียกว่าฮับตะยอง <laughs> เป็นเสื้อหมากกะแหลงนะขอบคุณอาจารย์แนทขอบคุณครูพี่ก้อยนะคะขอบคุณครูพี่ตุ๊กตาขอบคุณน้าปูเนาะ หมดยังเอ่ย นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยนะคะวันนี้คนน้อยมาเร็วไปเร็วเนาะกลัวเขาดับไฟฟ้าก่อนนะคะก็เพื่อนยังทำงานอยู่คนหนึ่งนะอันที่จริงเขาจะเลิกแล้วแหละบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวจะค่อยกลับกันอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะแต่คนน้อยจะเป็นคนที่โชคดีมากๆโชคดีทุกเรื่องเลยไม่ว่าเป็นที่ทำงานอะไรแบบนี้ถ้าคนน้อยบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ใช่ไหมคะเขาก็เป็นเพื่อนกันนะคะก็และเวลาที่คนน้อยออกมาไลฟ์อะไรแบบนี้เนาะ อะไรแบบนี้นะก็โชคดีตรงที่ว่าเพื่อนๆเขาก็รู้เขาก็เข้าใจเราว่าเรารักในสิ่งนี้เราอยากทำในสิ่งนี้ เชื่อไหมคะคนในห้องเนี้ยที่โค้ชน้อยทำงานอยู่เนี่ย ไม่มีใครเขาพูดแบบลบกับโค้ชน้อยเลยคือแบบทุกคนเขาจะเข้าใจ แล้วเขาก็จะบอกว่านี่เป็นเวลาของโค้ชน้อยเขาแล้วนะให้เวลาเขาได้ไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะเข้าใจแต่บางทีโค้ชน้อยก็เกรงใจเขาอยู่นะคือแบบเขาทำงานอยู่ใช่ปะเราก็มาไลฟ์สดแบบนี้แทนที่เขาจะได้พูดกันเสียงดังเนาะแต่เขาก็แบบซอฟเสียงลงอะไรแบบนี้ให้เราเนาะก็ทุกคนคือแบบน่ารักมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ่ายคลิปน้องคุณมาให้ด้วยจ้านะคะอยากถ่ายเหมือนกันขอบคุณครับขอบคุณที่แบ่งปันชื่นชมครับ ยินดีมากค่ะอาจารย์ดีมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวไปจริงๆแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะดูแลสุขภาพกายแล้วก็ดูแลสุขภาพใจให้ดีนะคะมีเงินทองไหลมาเทมาทุกวินาทีนะคะก็ให้มีเสียงกระชิ่งกระชิ่งกระชิ่งในบัญชีตลอดเวลาเนาะนะคะเดี๋ยวก็น้อยไปแล้วนะคะรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย